สวัสดีครับ พูดถึงความสำเร็จใครๆก็อยากได้นะครับ อยากไปให้ถึง มีคนที่เขาแชร์ประสบการณ์เอาไว้นะครับ ถ้าอยากสำเร็จ เขาก็บอกเขาก็แนะนำนะครับว่าให้ทำตามคนที่ทำสำเร็จนะครับ คือง่ายที่สุดแล้ว คือ copy เลียนแบบเขาไปเลยนะครับ เขาทำแบบไหนยังไงนะครับทำตามเขาไปเลย คนที่สำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์เอาไว้เยอะแยะนะครับ ทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารอะไรมันก็หาง่ายนะครับ เราก็ดูจากสิ่งที่เขาทำนะฮะดูจากผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูคนอื่นๆ เปรียบเทียบด้วยนะครับ ว่าคนอื่นเขาทำแบบนั้นไหมนะครับ แล้วเขาประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้เรามีความมั่นใจนะครับ มีวิธีการที่จะตรวจสอบนะฮะว่ามันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะครับ วันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับเขานะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับต้องทำใจมั่นคง หากตกลงจะทำอะไร ตัดต้องตัดสินใจให้แน่นอน อย่าลังเลที่จะก้าวไป อย่าหวั่นไหวกับคำพูดคน การเติบโตของคนอยู่ที่ความคิดของตนเอง ก่อนจะเชื่อใครให้ไตร่ตรองให้ดี ว่าคนคนนี้พูดจริงทำได้จริงหรือเปล่า ฟังคนสำเร็จทำตามเข้าไป ก็จะเข้าใจก็จะทำมันได้เอง ทำได้เอง จึงต้องยืนยันตัวตนคนมั่นใจ ก้าวเดินต่อไปในทางที่เลือกเอง เรียนรู้กันไป สร้างตัวตนกันต่อไป ก้าวต่อไป อีกไม่นานจะถึงฝั่งฝัน ต้องทำใจมั่นคง หากตกลงจะทำอะไร ตัดต้องตัดสินใจให้แน่นอน อย่าลังเลที่จะก้าวไป อย่าหวั่นไหวกับคำพูดคน การเติบโตของคนอยู่ที่ความคิดของตนเอง ความคิดเราเอง จึงต้องยืนยันตัวตนคนมั่นใจ จึงต้องมั่นคง มั่นคงเอาไว้